เจ้าบังคับดาบฉีออกจากร่างให้ข้าดูหน่อยสิ เรื่องนี้รู้สึกผิดปกตินะ อย่างนั้นก็ได้ เฮ้อ นี่มัน ดาบฉีปัญจธาตุ ท่านพี่ไปเจ้าทำอะไรเนี่ย ฉูยวน เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้าเพิ่งแสดงดาบฉีปัญจธาตุออกมา เจ้ารู้ไหมว่านี่หมายถึงอะไร ดาบฉีปัญจธาตุเหรอ หมายถึงอะไรกัน ท่านพี่ไปข้ารู้แค่ว่าหลังจากเปิดแก่นดาบ ดาบฉีจะถูกสร้างขึ้นในร่างกาย ดาบฉีพิเศษดูเหมือนจะมีคุณลักษณะ แต่ดาบฉีปัญจธาตุข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน ถูกต้อง หลังจากเปิดแก่นดาบ ร่างกายจะผลิตดาบฉี ซึ่งแบ่งออกเป็นดาบฉีธรรมดาและดาบฉีพิเศษ ดาบฉีพิเศษนั้น มีเจ้าลักษณะทั้งหมดเป็นห้าธาตุ ประกอบด้วยไม้ ไฟ ดิน โลหะ และน้ำ หลังจากที่ผู้บำเพ็ญดาบธรรมดาเปิดแก่นดาบ พวกเขาจะมีดาบฉีธรรมดาโดยไม่มีคุณลักษณะใดๆ ผู้บำเพ็ญดาบที่โชคดีหรือมีคุณลักษณะที่ดีบางคนจะมีดาบฉีพิเศษพร้อมคุณลักษณะบางอย่าง ผู้ที่ได้รับความชื่นชอบจากบรรพบุรุษของดาบจะมีคุณลักษณะสองหรือสามอย่าง และคนเหล่านี้จะเป็นอัจฉริยะที่สำนักใหญ่กำลังแย่งชิงกัน ถ้าเป็นคนที่มีดาบฉีปัญจธาตุเป็นอัจฉริยะหนึ่งในหมื่น และหายากที่จะเห็นได้ในพันปี น้ำโลหะไฟไม้และดิน เป็นคนยอดเยี่ยมจริงๆ งั้นหมายถึงประโยชน์ของการทุบหินดาบทดลอง ก็คือข้าได้ผลิตดาบฉีปัญจธาตุ ตำนานของหินดาบทดสอบคือมันถูกหล่อโดยอุกกาบาตนอกโลก ดูเหมือนว่าถ้ามีโอกาสในอนาคตจะต้องไปศึกษามัน ชูยวน ทำไมเจ้าถึงสงบ เจ้านี่ไม่มีใครเทียบได้นะ <laughs> เออ ข้าได้รับการยอมรับจากสำนักซวนเจี้ยนเมื่อห้าปีก่อน และเดิมทีข้าก็เป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้แล้ว นั่นมันคนละเรื่องกัน ไม่ว่าเจ้าสมบัติก่อนหน้านี้ของเจ้าจะดีแค่ไหน ความคาดหวังของเราที่มีต่อเจ้าก็คือดาบฉีที่มีคุณลักษณะอย่างเดียว ใครจะคิดว่าเจ้ามีองค์ประกอบทั้งห้า <laughs> นี่เป็นสาวกที่ข้าเลือกเองมันยอดเยี่ยมจริงๆ อ้า <laughs> ข้าไปเฟยเสยเป็นอัจฉริยะที่รู้ผู้คนดี ท่านพี่ไป ข้ามีดาบฉีปัญจธาตุเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม เจ้ารีบขัดจังหวะข้าทำไม เจ้ามันโง่ ตอนนี้เจ้าไม่มีใครเทียบได้ อย่าบอกว่าตอนนี้เจ้าอยู่ในสำนักซวนเจี้ยน ที่จะมีศัตรูมากมาย ถึงแม้ไม่มีศัตรูผู้บำเพ็ญธรรมดาจะอิจฉาด้วย ดังนั้น เรื่องนี้รู้ได้เฉพาะข้า เพื่อความปลอดภัยของเจ้าเอง อย่าให้ความลับนี้รั่วไหลเป็นเด็ดขาด ขอรับ ข้าจำไว้แล้ว ใช่แล้วท่านพี่ไป ข้าอยากจะขอถามอีกหนึ่งเรื่อง ไม่ต้องเกรงใจ รีบพูดมาเถอะ ข้าต้องการเป็นสาวกภายใน เจ้ามองข้าเป็นอย่างสูง แต่พี่ของเจ้าตอนนี้เป็นแค่ผู้อาวุโสภายนอก ข้าไม่ได้เข้าโรงภายในด้วยซ้ำไป และเจ้าขอให้ข้าช่วยเจ้าเป็นสาวกภายในเนี่ยนะ แทงใจ ท่านพี่ไป ข้าหมายความว่ามีวิธีการใดที่จะเข้าสู่โรงภายในอย่างรวดเร็วหรือไม่ เท่าที่ข้าทราบการตรวจสอบทุกสามปี ของสาวกภายในกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกสองเดือน สถานะของข้าในฐานะสาวกเบ็ดเตล็ดไม่สามารถประเมินได้เลย ถ้าข้าไม่สามารถเป็นสาวกภายในในครั้งนี้ ข้าจะต้องล่าช้าไปอีกสามปี ข้าไม่เต็มใจหรอกนะ เวลาที่กำหนดโดยระบบเพียงสามเดือน ถ้าข้าต้องการแข็งแกร่งขึ้นและหยุดถูกรังแก ดูถูกเหมือนเมื่อก่อน มันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องประเมินเข้าสอบเป็นสาวกภายในในครั้งนี้ให้ได้ และมีแค่โอกาสเดียวเท่านั้น ไม่อย่างนั้นแล้ว หลายคนคงไม่ให้เวลาข้าอีกสามปีในการเติบโต กำแน่น อาจมีวิธีหนึ่งที่เจ้าอาจจะลองได้ แต่ในปัจจุบันแล้ววิธีนี้ต้องการให้เจ้ามีความแข็งแรงอย่างน้อยในระดับฝึกร่างชั้นแปด และตอนนี้เจ้าเป็นเพียงระดับฝึกร่างชั้นหก หากเจ้าต้องการทดลอง เจ้าลองอัปเกรดถึงชั้นแปดภายในเวลาอย่างน้อยสิบสองวัน นี่เป็นไปไม่ได้สำหรับคนธรรมดาอย่างแน่นอน แต่สำหรับเจ้าแล้ว คงไม่ได้เหมือนกัน สำนักซวนเจี้ยน คุณลุง ข้าทนไม่ได้ ฉูยวนระดับบำเพ็ญต่ำกว่าข้า ถ้าไม่ใช่เพราะใช้เวทมนต์ร้ายทำให้ข้าเบนความสนใจ เขาก็ไม่มีทางชนะข้าได้หรอก ถ้าข้าเจอเขาอีกครั้งหนึ่ง ข้าจะสับเขาเป็นชิ้นๆ เพี้ย สารเลว ถูกคนเตะไปข้างหนึ่งยังมีหน้ามาตะโกนเรียกข้าอีกเลย ผู้อาวุโสภายใน เฟิงหยุนซาน ถ้ารู้แบบนี้ ข้าก็จะไม่ช่วยเจ้าต่อแขนนี้เพื่อให้เจ้าได้รู้จากความอับอาย ท่านเฟิง เรื่องนี้จะลงโทษทั้งหมดให้เฟิงเล่ยไม่ได้ วันนั้นข้าก็อยู่ที่นั่นด้วย ทักษะดาบของฉูยวนไม่ธรรมดาจริงๆ เกรงว่าจะไม่ใช่พลังของสำนักซวนเจี้ยน ทวีปส่วนเจี้ยนมีวิชากระบี่ที่รุ่งโรจน์ทักษะดาบทั่วไปนับไม่ถ้วน ทักษะดาบที่เขาเรียนมาจากที่ไหนไม่สำคัญ ที่สำคัญที่สุดก็คือหลังจากที่เจ้านี่เปิดผนึกแก่นดาบได้แล้ว ก็เรียนรู้ทักษะดาบได้ทันที พรสวรรค์นี้มันน่าทึ่งมากๆ เจ้าสังเกตเห็นไหม ว่าในทักษะดาบของเขาประกอบด้วยลักษณะห้าธาตุ เออ ข้าไม่ได้สังเกตเห็นเลยขอรับ ก็ยังดี หากมีความสามารถในการรับรู้เช่นนี้ ถ้าจะมีคุณลักษณะห้าธาตุอยู่ด้วย เช่นนั้นพรสวรรค์ของเจ้าเด็กนี่ก็คงน่าตกใจยิ่งนะ นี่คือยาไม้หยวน พ่อของข้าใช้พลังทั้งหมดของตระกูลเพื่อแลกมันมาจากตำหนักกระบี่ เพื่อให้เจ้าผ่านการทดสอบ เข้าหน่วยประเมินเข้าโรงภายในและกลายเป็นศิษย์ภายในของสำนักซวนเจี้ยน แก่นดาบฉีของเจ้ามีธาตุไม้ที่อ่อนแอ กินยานี้เข้าไปจะทำให้แก่นดาบฉีของเจ้าเปลี่ยนเป็นธาตุไม้ หมดคาถาชิงหยุนที่เจ้าฝึกจะเพิ่มขึ้นพลังเป็นหลายเท่า ฮ่าฮ่าฮ่า กลับไปแล้วเจ้าจะแก้แค้นได้แต่ว่าจำเอาไว้ ห้ามแอบลงมือเป็นอันขาด ฆ่าเขาต่อหน้าทุกคนบนเวที เช่นนี้ถึงจะสามารถฝึกฝนวิชากระบี่ไร้เทียมทานที่เจ้าใฝ่ฝันได้ เป็นยาไม้หยวนจริงๆ ขอบคุณมากท่านลุง ข้ารู้แล้วว่าควรทำยังไง ฮ่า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  ศิษย์ในโรงภายนอกสำนักที่มีคุณลักษณะดับฉีไม่เกินห้าคน ตอนนี้ข้ามีธาตุไม้ จะต้องผ่านการประเมินจากการคัดเลือกลูกศิษย์ภายในของสำนักได้อย่างแน่นอน ฉูยวน ตอนนี้เจ้าไม่คู่ควรที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของข้าอีกต่อไป เฟิงเล่ยเป็นทายาทคนเดียวของตระกูล มีนิสัยเอาแต่ใจตั้งแต่เด็ก เพื่อหลีกเลี่ยงที่จะส่งผลกระทบต่อการฝึกจิตวิญญาณของเขา พี่หยวนโปรดปิดข่าวนี้เอาไว้และดูแลเขาด้วย เรื่องที่เจ้าเลื่อนขั้นเป็นผู้อาวุโสภายใน ข้าจะไปรายงานกับเจ้าสำนัก ฮ่าฮ่าฮ่าท่านเฟิงไม่ต้องเกรงใจหรอกขอรับ ในบรรดานักศิษย์นอกสำนักของข้า เฟิงเล่ยถือว่าเป็นคนที่โดดเด่นมาก การประเมินครั้งนี้จะต้องผ่านอย่างแน่นอน ส่วนฉูยวน ตอนนี้ก็เป็นแค่คนรับใช้ ไม่คู่ควรที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเฟิงเล่ยหรอกนะ ฮ่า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  ถนนหลักสำนักสวนเจี้ยน คนนั้นเหมือนจะเป็นฉูยวน ที่เคยเป็นอัจฉริยะเข้าสำนักเป็นพิเศษ ไม่ใช่ว่าเขาไม่สามารถเปิดผนึกแก่นดาบได้ ถูกขับไล่ออกจากสำนักไปแล้วหรอกเหรอ นี่ทำไมถึงได้กลับมาที่นี่อีกล่ะ ข้าได้ยินมาว่าฉูยวนสร้างปัญหาใหญ่ที่ทำให้ผู้อาวุโสภายนอกโกรธเคือง จึงลงโทษให้เขาเข้าลงเบ็ดเตล็ด ระบบเคยบอกว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความเป็นไปได้ที่ดาบปีศาจดูดเลือดเสพวิญญาณ เพิ่มจากหนึ่งในหมื่นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกไม่ถึงสิบสองชั่วโมงแล้ว ทักษะนี้เหนือธรรมชาติมาก ไม่เพียงแต่สามารถดูดซับพลังงานของฝ่ายตรงข้ามได้ แต่ยังสามารถใช้ได้ด้วยตนเองอีกด้วย ต้องเป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน ศิษย์พี่จางหยวน ทางที่ฉูหยวนกำลังไปเหมือนจะเป็นทางไปยังหุบเหวปีศาจนะ เจ้าเด็กนี่หาเรื่องตายชัดๆ กล้าไปที่นั่นได้ยังไง ที่นั่นมีแต่ปีศาจอยู่มากมาย พวกเรายังจะตามไปด้วยไหม แน่นอนว่าต้องตามไปสิ เมื่อวานเจ้านี่มันตัดดาบของข้าไป ข้าจะต้องไปแก้แค้นให้ได้ จริงสิ สืบรู้เรื่องชัดเจนหรือยัง เมื่อวานเกิดเรื่องอะไรขึ้นในพิธีแก่นดาบ ตอนนี้ฉูยวนมีระดับการฝึกฝนระดับอะไรกันแน่ สืบจนรู้แล้ว ฉูยวนมีระดับการฝึกร่างชั้นหกจริงๆ ห้าปีมานี้การฝึกฝนไม่ก้าวหน้าไปไหนเลย เหมือนว่าเมื่อวานเขาจะเข้าร่วมในพิธีแก่นดาบเกิดอุบัติเหตุ ท่านอาวุโสจึงปิดข่าวเอาไว้ ข้าจ่ายเงินให้กับศิษย์ที่เข้าร่วมพิธีถึงได้รู้เรื่องนี้ ตามที่พวกเขากล่าวว่า ตอนนั้นฉูยวนได้ทำลายหินดาบทดลองทั้งหมด และถูกท่านอาวุโสลงโทษให้เป็นศิษย์เบ็ดเตล็ด ระดับฝึกร่างชั้นหก แถมยังถูกลงโทษให้เป็นศิษย์เบ็ดเตล็ด ดูท่าฉูยวนยังเป็นคนไร้ประโยชน์เหมือนเดิม ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้ว ไป ตามไป กำจัดเขาซะ รอบนอกของหุบเหวปีศาจ จุง จุง ดูดกลืน ติ้ง ขอแสดงความยินดีกับนายท่านด้วยที่เปิดใช้ทักษะเสพวิญญาณ ทักษะเสพวิญญาณมีประสิทธิภาพที่เหนือธรรมชาติจริงๆ เมื่อกระตุ้นแล้วก็สามารถเติมพลังภายในที่สูญเสียของร่างได้ทันที อยู่ที่นี่ข้าไม่จำเป็นต้องกังวลว่าพลังของข้าจะหมดลง แต่น่าเสียดายที่ทักษะเสพวิญญาณไม่สามารถเพิ่มดาบฉีได้ มิเช่นนั้นแล้วใช้ดาบฉีฆ่าพวกหมาป่าปีศาจพวกนี้ได้เร็วขึ้น เจ้าโง่นั่นตัดมาครึ่งชั่วยามแล้ว จากการคำนวณที่เขาอยู่ระดับฝึกร่างชั้นหก กำลังภายในของเขาก็น่าจะเกือบหมดลงแล้ว พวกเจ้าฟังข้าให้ดีๆ ถ้าเห็นเขาใช้ดาบหนักนั่น ต้องรีบแย่งชิงมันมาให้ได้ ชูยวน ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าข้า แต่เมื่อวานข้าถูกเขาตัดดาบแสงสีฟ้าที่มอบจากสำนัก อนุมานจากเรื่องนี้ดาบของเขาต้องเป็นสมบัติที่ล้ำค่าแน่ๆ ระดับสูงกว่าดาบแสงสีฟ้าไม่น้อย ดาบระดับนี้จะเสียค่า ถ้าอยู่ในมือของชูยวน ระดับฝึกร่างชั้นหก ที่หยุดนิ่งมาหลายปีได้เริ่มคลายลงแล้ว วันนี้ข้าฝึกอยู่ที่นี่ต่อไปน่าจะสามารถบรรลุไปถึงชั้นเจ็ดได้แล้ว ต่อจากนี้ภายในอีกสิบเอ็ดวันที่เหลือ ขอแค่บรรลุไปถึงระดับฝึกร่างชั้นแปดก็จะสามารถทำตามที่พี่ไปพูดได้ รีบคว้าโอกาสการเข้าร่วมการประเมินสิทธิ์ภายใน ชูยวน เมื่อวานเจ้าตัดดาบแสงสีฟ้าของข้าไป วันนี้ข้าจะล้างแค้นเอง รู้แล้วก็เอาดาบหนักที่เจ้าใช้ออกมาแล้วตัดเส้นลมปราณตัวเองซะ อย่าบำเพ็ญในชาตินี้อีกเลยนะ ข้าจะปล่อยเจ้าไป ก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็พวกเธอสองคนสามคนทำลับๆล่อๆอีกแล้ว ข้าก็ขอเตือนพวกเจ้าเอาไว้ ให้รีบไสหัวไปซะ อย่ามารบกวนการบำเพ็ญตนที่นี่อยู่เลย พื้นที่ว่างของระบบ ดีกว่าถุงเก็บของและแหวนเก็บของตั้งเยอะ แต่คิดนิดเดียวก็สามารถเปลี่ยนดาบได้ ไปแย่งชิงดาบในมือของมันมา ไม่มีดาบ เขาก็เป็นแค่คนไร้ประโยชน์ ให้พวกข้าฆ่าให้หมด ปึ้ง ถอยกลับ เมื่อเทียบกับดาบปีศาจดูดเลือด ดาบบะซอนนี่หนักเกินไป แต่ก็เหมาะกับการฝึกร่างกาย พวกเขาระดับพอๆกับข้าพอดีเลย จะได้ใช้โอกาสนี้ฝึกร่างสักหน่อย ยอ เอาไหม คริง คริงคริง จุ่ม ลูกพี่ ดาบของหมอนี่ร้ายกาจมาก มือของข้าชาไปหมดแล้ว ใช่ ข้าจับดาบไม่ได้แล้วนะลูกพี่ ไม่ต้องพูดมากนะ อดทนเอาไว้ในร่างกายของเขาไม่ค่อยมีกำลังภายในเหลืออยู่แล้ว ฆ่ามันซะ หลังจากนั้น ลูกพี่แปลกจังเลย ดูเหมือนว่ากำลังภายในของหมอนั้นยังมีอยู่เยอะ ไม่มีสัญญาณจะหมด ใช่แล้วลูกพี่ กำลังภายในของข้าใกล้จะหมดลงแล้ว เป็นแบบนี้ต่อไปคงไม่มีทางรอด ใช่สิ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ กำลังภายในของเขาน่าจะใช้หมดไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ?